บอกเลยครับ งานมัดหัวใจยัยซุปตาร์ First Date ที่จัดไปเมื่อวานนี้เขาจัดเต็มจริง ๆ ครับ เพราะว่านอกจากผู้จัดละครพี่ไก่วรายุฑครับ แล้วก็พระนางน้องกลัฟพี่เจนี่แล้ว นักแสดงคนอื่นๆเขาก็โอ้โหมากันแน่นเลยนะฮะ ที่สำคัญพิเศษสุดๆ คือพวกเขาขึ้นมาบนเวที พร้อมแสดงโชว์ ทั้งร้องแล้วก็เต้นให้แฟนๆ ได้แบบวอร์มเสียงกรี๊ดกันก่อนที่จะได้รับชมละครเรื่องนี้กันแบบ 5 วันรวดนะฮะไปฟังเสียงพี่ไก่แล้วก็ทีมนักแสดงให้สัมภาษณ์กันหน่อยครับ
ค่ะ
เต้นมากค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยนะว่า เป็นละครที่กดดันตัวเองมากๆเลย เพราะว่าแฟนคลับเยอะมาก แล้วคนดูคาดหวังกับละครเรื่องนี้มาก แบบตื่นเต้นกับการออกอากาศ ทำละคร สนุกเหนื่อยออกอากาศเหนื่อยกว่าอีกค่ะเพราะทั้งลุ้นทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเจนอะไม่ได้อยู่หน้าจอมานานมาก หลังจากหายไป 4 ปี แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ละครเนี่ย on air 5 วันติด
อืม
ก็คือต้องรักกันไปเลย หรือไม่ก็เกลียดไปเลย
ใช่
เบื่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะอย่างที่ว่าก็เป็นละครเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็ได้มาเจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบมากประสบการณ์หลาย ๆ คนนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก วันที่1จะได้เจอกันแล้วครับผม
ตอนแรกของแต่ละคนค่ะ จะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะ
คุณแม่เสียค่ะ
แม่
เศร้าเลยอ่ะ เมา
อ๋อ
เมาเลยไหมวันแรก
เมาเลย
เป็น love scene ใช่ไหมครับ
เมาเลยแล้วก็ love scene เลย
ใช่ครับผมก็
เดือดมากนะคะ
เดือดมากครับเหนื่อยมากด้วยครับผมเพราะว่าในเรื่องไม่ใช่ผมไปไล่พี่เจนนี่นะครับพี่
โอ้ครับ
เจนนี่ไล่
เจนนี่ไล่ผมครับ
โอ้ยเป็นไง EP แรกก็เดือดแล้วนะ
โอ้ยขนลุกข้ามพลาดเลยอ่ะเนี้ย
ห้ามพลาดเลยนะ บอกเลยลูกบอลของคุณบิ๊กกลัฟนะ แล้วก็มารัวๆเลยนะ ไหนจะภาพยนตร์ซึ่งทราบกันอยู่แล้วนะฮะ กับบัวผันฟันยับ แล้วก็มัดหัวใจยัยซุปตาร์วันพรุ่งนี้ตอนแรกใช่ไหมฮะ
อืม
และยังจะมีกำลังจะลงจอช่อง
ค่ะ
3 นะฮะ ก็คือดวงใจเทวพรหมนะฮะ ตอนละออจันทร์ด้วย จุกๆเนาะ
happy ค่ะอุ้ยค่ะ
ออกหน้าออกตาสุดเลย
เราติดตามกันด้วยนะคะทางช่อง 3 กด 33 ค่ะหรือว่าช่องผ่านมือถือกด3 plus ได้เลยนะคะ